Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาสุดคุ้มแถมมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Anime Adventure Baseball Toilet Tower Defense และยังมีบริการหาของในเกมอีกด้วยนะครับ หรือถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากมี ไอ ดี เล่นแต่ไม่อยากฟาร์มเอง ทางร้านก็ยังมีไก่ตันมาเสิร์ฟถึงที่ ครบขนาดนี้ต้องที่นี่เลย Crystal Shop มาถึงเนี่ยก็ต้องรีบใส่เกียร์หมาเลยนะฮะ เพราะในตอนเนี้ยเกาะศาลเจ้าคิสึเนะได้ทำการเกิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่กำลังไปพี่กำลังไปแป๊บนึง
แหม
กำลังวิ่งไปด้วยความเร็วหมา
ซีกำลังวิ่งไป <laughs> จะเรืออะไรกู
มันก็เร็วนะถ้าไปเล่นไปเนี่ยแป๊บเดียวเข้าเขตสามแล้วโคตรไวเลย ตอนวิ่งธรรมดาก็เร็วนะ แต่พอ dash ไปด้วยวิ่งไปด้วยแม่งโคตรเร็วเลย
ไวกับพี่โอ๊คเยอะ
พี่มาแล้วนางแล้วตัวพี่ใหญ่
ไวกับพี่โอ๊คเยอะ
นี่มันเร็วเร็วโคตรเร็วเลย
ด้วยไง และในตอนนี้นะครับโมไอเนี่ยก็ได้ทำการเดินทางมาถึงเกาะคิสึเนะแล้วนะครับใครเดินเข้ามาตรงหินตรงกลางนะฮะก็จะมีรูปของผลคิสึเนะนะครับที่โดนแบบผนึกอยู่นะเราเนี่ยก็ต้องเปิดผนึกมันนะครับนี่ก็จะปล่อยดราก้อนบอลออกมาอย่างนี้นะครับต้องไปไล่เก็บดราก้อนบอลให้ครบนะฮะเมื่อกี้เราเล่นนะฮะความจริงก็คือเราเนี่ยต้องไปไล่เก็บดวงไฟวิญญาณของคิสึเนะนะฮะก็จะเป็นไฟสีฟ้านั่นเองนะฮะแนะนำว่าเก็บให้ครบ ยี่สิบห้า อันนะครับมันจะเพิ่มโอกาสในการ drop เยอะขึ้นนะฮะสำหรับของ
เฮ้ยพี่ซีวิ่งไล่อย่างนั้นเลยเหรอพี่
วิ่งอย่างนี้แหละ
เฮ้ยแล้วมันวิ่งอย่างเร็วอ่ะมันเก็บง่ายเลยดิอย่างเงี้ย
อุ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรนี่
หลังจากนั้นนะครับพวกเราเนี่ยก็ได้ทำการวิ่งไล่เก็บดวงไฟวิญญาณสีฟ้านะฮะที่มันลอยไปลอยมาอยู่กลางทะเลนะฮะแนะนำว่าให้เราเนี่ยออกมาจากเกาะคิสึเนะนะครับเพราะดวงไฟเนี่ยมันจะได้เกิดอยู่กลางทะเลนะฮะเราเนี่ยจะได้เก็บได้ง่ายขึ้นแล้วก็ถ้าหากว่าเราเนี่ยเก็บดวงไฟที่มันเกิดมาจนหมดแล้วนะครับเราก็ต้องรออีกประมาณ ยี่สิบ วินาทีถึง สามสิบ วินาทีนะฮะมันก็จะเกิดมาอีกเรื่อยๆนั่นเองผมก็ไม่แน่ใจว่ากี่วินาทีกันแน่นะครับแต่ก็ประมาณนี้แหละเก็บก็อยู่สักพักหนึ่งนะครับในที่สุดก็มาถึงดวงไฟลูกสุดท้ายแล้วนะฮะลูกที่ ยี่สิบห้า มาดูกันนะครับว่าโมไอเนี่ยจะได้อะไรนะฮะคาดหวังไว้โคตรสูงเลยว่าจะได้เป็นเรื่องของ fog lamp นะครับหรือว่าโคมไฟจิ้งจอกนะฮะแต่ปรากฏก็คือ <laughs> ได้คิสึเนะแมสมานะครับเป็นหน้ากากคิสึเนะนั่นเองนะครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีประโยชน์อะไรนะครับแต่ว่าเห็นเด็กๆเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าเราใส่หน้ากากอันเนี้ยเข้าไปในเกาะลับนะครับมันจะทำให้เกาะลับเนี่ยสว่างขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่ามันสามารถใช้การได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะงั้นก็ <laughs> คิดว่าผมจะหาสิแน่นอนครับผมไม่หาแน่นอนแล้วก็หลังจากที่เราเนี่ยสุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วยังสามารถออกมาจากเกาะแล้วก็มาเก็บลูกไฟได้ต่อนะครับจนกว่าเวลาเนี่ยจะหมดซึ่งก็เก็บไว้สุ่มรอบต่อไปนั่นเองนะฮะหมายถึงว่าเกาะหนึ่งเนี่ยเราสามารถสุ่มได้แค่รอบเดียวนะครับรอบต่อไปก็คือเกาะใหม่นะฮะประมาณนั้น มาถึงเกาะที่สองกันนะครับมาดูว่าเกาะเนี่ยจะได้หรือเปล่าสำหรับ fog lamp นะฮะโอเคมาถึงแล้วก็ปลดผนึกหินก่อนนะฮะนี่ปล่อยดราก้อนบอลออกไปอีกแล้วนะฮะใครเคยดูดราก้อนบอลจะรู้นะครับเวลาเราขอพรจากเทพเจ้ามังกรเนี่ยพอขอพรเสร็จแล้วนะครับก็จะกลายเป็นแสงแล้วก็ปล่อยแบบดราก้อนบอลออกไปนะครับให้เราเนี่ยไปตามหานั่นเองเนี่ยประมาณนี้เลยภารกิจก็เหมือนเดิมเลยนะครับให้เราเนี่ยตามเก็บลูกไฟวิญญาณนะฮะตามที่เราต้องการเลยจริงๆมันเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะตันอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะเพราะงั้นแนะนำให้เก็บให้ครบ ยี่สิบห้า อันนะครับก็อย่างที่บอกเลยครับโอกาส drop จะเยอะขึ้นนะฮะ drop ของดีๆอะไรประมาณนี้แหละมั้งนะบางคนสุ่มไปหลายรอบก็ยังไม่ได้เลยเนี่ยและแล้วก็มาถึงเวลาที่โมอายรอคอยนะครับการสุ่มรอบที่สองในรอบนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้อะไรนะฮะเดินเข้ามาเลยครับแล้วก็กดตัว E ค้างไว้แล้วก็กด submit เลย Dark เบเอ้ยเอ้ยได้ได้ได้เลย
อะไรดาว
เอ้ยพี่ตีได้ฟองน้
ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับสุ่มเพียงแค่สองเกาะเนี่ยก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับ fog lamp เอาละครับในตอนนี้นะฮะโมไอก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ fog lamp นะฮะหรือว่าโคมไฟจิ้งจอกนั่นเองได้มาค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะไปเก็บลูกไฟสุ่มมาประมาณสองรอบเนี่ยสองเกาะนะได้มาเลยนะครับรอบแรกจะได้มาเป็นในเรื่องของคิซึเนะแมสนะครับก็คือหน้ากากจิ้งจอกนั่นเองนะครับส่วนรอบที่สองได้มาเป็น fog lamp เลยนะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะแหมคนอื่นนี่เขาหากันนานมากเลยแต่เราไปแค่สองรอบแล้วได้มาแล้วโอเคก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมมาดูก่อนว่าการจะตีบวกเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างนะใช้ลูกไฟของมันนะครับที่เราต้องไปเก็บเนี่ยสิบอันซึ่งผมมีแค่สี่อันนะฮะขาดอีกหกแล้วก็ต้องใช้เป็นนะครับเศษเหล็กสิบห้าอันกับแร่แมกมาอีกสิบอันนะครับดูเหมือนว่าเราต้อง restart ก่อนนะครับเพราะเราเนี่ยต้องฟาร์มโอ้โหสามร้อยห้าสิบเลยอ่ะผมสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเอ่อเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะนี่คือดาบโยรุนะเวลาฟันเนี่ยฟึบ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 นี่นะฮะมันจะมีแบบ delay เห็นปะแต่พอเป็น fog lamp นะครับดูนี่นี่นะครับสามารถตีได้แบบรัวๆเลยนะครับเห็นปะแทบไม่มี cooldown เนี่ยลองตีมอนดูนะแบบนี้ชึบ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 เนี่ยเห็นปะเนี่ยมันตีแบบรัวๆเลยเว้ยแทบไม่มี cooldown เลยนะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาฟาร์มดีกว่าจะว่าไปท่าวิ่งของโมไอนี่มัน <laughs> น่ารักจริงๆเลยอ่ะผมบอกเลยว่าผลนี้แม่งเร็วกว่าแบบเร็วกว่าเรือเร็วอีกนี่ฮะเร็วกว่าผลแสงตื่นอีกนี่ขนาดยังไม่ใส่หมวกนักบินนะเพราะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาล่าหมวกนักบินก่อนแล้วกันนะครับแปลงร่างก่อนมาผมขอใช้ผลไปก่อนนะครับในตอนนี้ตบตบนี่เนี่ยอืมอืม ยิงเอาไม่โดนนี่แน่ ยึบยึบควรควรควรไม่ให้เดิน โอเคดอกมาเหอะตีมาหลายตัวละซึ่งผมสแปมตีตัวนี้นะครับมาหลายตัวมากๆเลยนะอืมตบเลย เหมือนคุรามะจะจัดยังไม่ drop มาเอาครับมาเดี๋ยวเราเนี่ยมา restart แล้วก็ไปอัพเป็นในเรื่องของสายดาบกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราเนี่ยต้องฟาร์มดาบนะอัพอันนี้เลยแล้วกันครับอัพดาบสักนี่อัพให้ตันเลยเนี่ยอัพให้ตันเลยแล้วก็ที่เหลือก็แบ่งๆไปนะครับอันละพันแล้วกันอันนี้ หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพัน นะฮะเหลือสองอันก็แบ่งกันไปครบๆนะฮะโอเคตอนนี้น่าจะแรงแล้วนะ อุ้ยแรงแล้วโอ้โหฟันทีนี่คือแบบ สองพัน damage เลยเหรออุ้ยโคตรแรงโคตรแรงอืมแรงจะจัดตอนนี้เราเนี่ยต้องเดินทางนะครับแล้วก็ไปจัดการกับพวกบอสนะซึ่งผมก็มีผลพระนะครับในการที่จะเอามาใช้คู่กับตะเกียงนะฮะหรือว่าโคมไฟนั่นแหละโอ้ยเดี๋ยวเป็นลังการมากเลยผมให้เขาเปิดประตูแล้วกันเนี่ยผมให้เขาพาไปตีบอสแล้วกันนะฮะเพราะว่าผมขี้เกียจเดินทางเองนะมาตอนนี้ได้มาหกสิบแปดแล้วนะฮะไปบอสเลยไปบอสเลยบอสไหนก็ได้ไปเลยอืมอุ้ยเขารู้ด้วยว่ามาที่นี่ช่ำนะเนี่ยใช้ผลพระใช้ปุ๊บหางหาย มาครับผมอืมอืมอืมโอ้ยโมไอใส่กางเกงในด้วยว่ะ <laughs> โคตรเท่ซึ่งผลพระโมไอก็ยังไม่ได้ทำเป็นผลพระตื่นนะไม่มีเวลาทำเลยโมเดล่าของใหม่ไม่มีเวลาทำเลย โอ้ยโอ้ยโดนเจ็บเจ็บเจ็บหวดนะหวดเรียบร้อยได้เท่าไหร่น่าจะได้ร้อยกว่าแหละแต่ว่า skill แรกใช้ร้อยห้าสิบนะฮะมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนี่เนี่ยนี่เนี่ย ตีแบบไม่มี cooldown นะฮะโคตรเร็วเลยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเออเออเกือบตายลืมดูคิดว่าตัวเองเวลเยอะสงสัยต้องรีบไปฟาร์มเวลให้มันตันๆสักทีนะโดยใช้ตะเกียงนี่แหละเฮ้ยครบแล้วหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมเมื่อกี้ข้างบนมันเขียนร้อยห้าสิบกว่าไม่ใช่หรอทำไมตะเกียง ทำ <laughs> ไมมันไม่ได้วะมากันต่อที่บอสช้างนะฮะจะไหวปะเนี่ยเราต่อไปเนี่ยอยากให้โมไอทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะซึ่งตอนนี้ก็เออน่าจะได้ของใหม่มาจนครบแล้วมั้งไม่ถึงแบบของใหม่นะอัปเดตนี้นะที่เหลือก็น่าจะเป็นของใหม่นะอัปเดตที่แล้วนะพวกหมัดอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวคอยเวลาแล้วกันนะครับมันต้องใช้เลเวนทานอ่ะยาก โอเค ตอนนี้ได้มันไม่รีอันนี้ผมเอ้ยโอ้นี่ไงขึ้นมาแล้วได้ skill แล้วโอเคกว่าจะได้นะฮะมาต่อกันนะครับที่บิ๊กมัมมาลองกันว่า skill จะเท่แค่ไหนสำหรับ skill แรกกดค้างได้ปะวงแหวนวงแหวนเวท เหมือน skill แรกของผลคิสึเนะเลยนะครับแล้วก็ damage สี่พัน กว่าโคตรแรง นี่เนี่ยไม่ต้องชาร์จก็ได้แต่ถ้าชาร์จมันจะเท่ตายนี่ ผมว่าตอนนี้ผมควรทำหมัด God Human วะ <laughs> เออหมัด superhuman มันตกยุคแล้วนะครับแล้วมันแบบไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นี่นะ มันต้องทำหมัด God ได้แล้วนะฮะแล้วก็ฮาคิสังเกตเนี่ยควรทำ วน โดนไปก่อนเกือบตายถึงเราเนี่ยชึบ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 เออ เฮ้ยอีกแล้ววะอืมได้ปะมันบอกได้ เอ็กซ์ พี Source แต่ว่าค่าพลังมันไม่ขึ้นอะเกม bug พอเราตายปุ๊บเราไม่ได้ mastery นะฮะไม่รู้ทำไมเนี่ยได้แค่ค่าพลังอะไรมาไม่รู้นะที่อย่างนานโอเคเอาเป็นว่าหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเอาให้ skill มันครบก่อนนะแล้วก็จะไปล่าเกาะอีกรอบหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยจะเอามาตีบวกเป็นในเรื่องของ fog lamp นะครับซึ่งของบนเกาะผมยังได้ไม่ครบนะยังมีพวกฉายาฮาคิสีใหม่นะครับแล้วก็เหมือนเป็นริบบิ้นปะเออเป็นเป็นริบบิ้นของคิซึเนะนะครับที่เอาไว้ใส่ด้านหลังอะนะประมาณนั้นโอเคตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนแล้วกัน สามร้อยห้าสิบนะฮะน่าจะแป๊บเดียวแหละผมว่านะไม่น่าจะนานเท่าไหร่ ชึบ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 อืม อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ทุบหัวทุบหัวนี่เนี่ยไม่ใช่พาตื่นนี่จะลำบากนิดนึง นี่เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงมากแรงมากร้อยเก้าสิบห้าละผมว่าไวว่ะแป๊บเดียวน่าจะเสร็จว่ะดีนะเติมพาถาวรไว้ถึงไม่เติมไว้แล้วก็มีผลพาในตัวนะสุ่มได้นะดวงดีมากเลยวันนี้ซึ่งตอนนี้ accessory ที่ผมต้องการนะครับต้องการมากกว่าริบบิ้นของแบบคิสเน่เนี่ยก็คือหมวกนักบินเลยครับผมอยากรู้มันจะเร็วแค่ไหนวะวงแหวนฟึบ เอาไม่โดนแค่นี้วะจับมัดรวมเลยผมอยากตีบอสอีกวะขี้เกียจแล้วอ่ะขี้เกียจฟาร์มแบบนี้นะแต่ว่ามันเร็วกว่าการตีบอสไงนะครับเราไม่ต้องไปไกลเราแค่วนไปวนมาก็ได้ละ ชึบเรียบร้อย สองสามศูนย์ละโอเคไปเจอกันตอนที่ skill ครบเลยแล้วกันนะครับ แต่ขออนุญาตฟาร์มวนไปแป๊บนึงนะ เอาละครับในตอนนี้ก็ขาดอีกแค่นิดเดียวนะครับก็คือนิดเดียวจริงๆน่าจะได้แล้ว skill สุดท้ายฟาร์มมานานมากฮะนิ้วหงิกหมดแล้วเนี่ยอืมครบสักทีโอเคมาลองดูนะครับว่า skill นี่มันจะเท่แค่ไหนนะฮะซับ skill แรกนะครับกดค้างไว้ได้นะฮะมันก็จะหมุนวนรอบตัวแบบนี้ ลำลำลำโคตรเท่เลยใช้เลยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ระเบิดใช่ปะป๊าบโอ้โห damage ห้าพันแรงจะจัดนี่จะไม่ได้ตีบวกเลยนะเว้ยโอเคครับ skill ต่อมาครับ เฮ้ย โอ้มันโหดกว่าผลคิซึเนะอีกวะเนี่ย ผลคิซึเนะก็เก่งนะครับแต่ว่าอันนี้ damage มันแบบแต่ละ skill นี่คือแรงเวอร์ๆเลยอะเนี่ย skill เนี่ยอืมพ่นไฟฮะแล้วก็พุ่งไป ห้าพันแปดร้อย เลยอะโคตรแรง หกร้อยมานี่น่าจะแตะ หกพัน นะครับ skill เดียวมาครับมาจัดการกับบอสตัวนี้อีกรอบนึงนะครับมาดูว่ามันจะ drop หรือเปล่านะสำหรับหมวกนะครับ drop มาเฮ้อะเนี่ยขอลองอยากได้แล้วอืมอืม combo โอเคมาตอนนี้นะครับคนในเซิร์ฟบอกว่าใกล้ถึงเวลาที่จะหาศาลเจ้าเลยนะฮะก็คือเออน่าจะคืนนี้เลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจัดการกับบอสนี้เสร็จผมรีบไปเลยนะครับมานี่เนี่ย อ๋อคือจริงๆเราสามารถพุ่งไปแล้วก็ปล่อยค้างได้นะโอ้โหแต่ว่ามันไม่ drop วะอะไรวะเนี่ยเออทำไมมันไม่ drop วะโอเคเขามารับเราดีกว่านะครับเออมารับหน่อยเกาะแรกเลยเออมาฮะเกาะแรกเขาจะมาบอกว่าส่วนผมก็จะเปลี่ยนเป็นคิสึเนะคืนนะครับเนื่องจากว่ามันเดินบนน้ำได้นะฮะเออมันเดินบนน้ำแล้วกันไวมากเลย นี่เนี่ยนี่เนี่ยฟาร์ม skill แป๊บมาแล้วมาแล้วมาแล้วแป๊บนึงนะน้องพี่ขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อนแป๊บนึงโอเคเก็บหางเรียบร้อยละ ไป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 เกือบไม่ทันแปลงร่างอืมเทพมาก ไปครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางแล้วก็ไปหาเป็นในเรื่องของศาลเจ้านะฮะก็คือศาลพระภูมินั่นแหละเนี่ยทำไมมีแค่นี้อ่ะแต่มีคนแค่นี้วะมีแค่หนึ่ง สองเออสองสามคนเองนะฮะผมใช้ดูนะฮะว่าผลนี้มันเร็วมากเลยอุ้ยมีฉลามมีฉลามมีฉลาม อืมไม่โดน ฉลามฉลามนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยระหว่างทางเอ้ามันตายเลยนี่แดดเลยแดดเลยทันแน่นอนทันแน่นอน งานวิ่งวิ่งวิ่งเอ้ยทันแล้ว <laughs> คืนนี้แหละนะฮะหวังว่าจะทันเอ้ยทันอยู่แล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เขตสี่แล้วว่ะ เขตห้าแล้วฮะวิ่งแป๊บเดียวถึงเขตห้า <laughs> โคตรเร็วเลยไหนอะ ไม่เห็นเกิดเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยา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 แอบขึ้นเรือดีกว่านะจะได้ไม่โดนตีแอบขึ้นเรือเลย นี่ไงเกิดแล้วอีกรอบนึงเดี๋ยวเราเนี่ยมาเก็บไปในเรื่องของไฟอีกรอบนึงครับซึ่งในรอบนี้เดี๋ยวผมลองไปสุ่มดูนะฮะแล้วก็เก็บอีกนิดนึงเอ้ยผมต้องเป็นคนกดนี่หว่าลืมลืมกดลืมกดโทษทีปรับร่างก่อนแล้วก็ กดเลยจึ๊บ อืมดราก้อนบอลโอเคตอนนี้ก็หาก่อนนะครับลูกไฟ นี่ไงนี่ไงเราต้องออกมาจากเกาะนะครับเขาบอกว่าถ้าออกมาจากเกาะมันจะเก็บง่ายมากๆเลยแล้วก็จะใช้ผลพ้าด้วยจะง่ายนะฮะแต่ว่าผมใช้คิสึเนะนี่ตอนนี้ได้มาทั้งหมดดูไงวะโอ้ได้มาเก้าฮะตอนนี้ได้เก้าแล้วโอเคครับขาดอีกแค่อันเดียวนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าผมจะเก็บทันหรือเปล่าอีกสิบอันนะเพื่อที่จะเอาไปตีบวกอ่ะน่าจะไม่ทันแน่เลยดูทรงละโอเคมาลองไปสุ่มนะฮะขอให้ได้ของดีๆขอให้ได้ของดีๆได้ริบบิ้นมาก็ดีเหมือนกันนะแบบบัวไว้ติดหลังอ่ะหรือไม่ก็ฮาคิไปเลยโอเคมาปึ๊บอุ้ยได้ฉายาเหรอเป็นฉายานะฮะ Tailed Beast นะครับสัตว์หางว่ะซึ่งเวลาเราสุ่มไปแล้วนะครับเราจะไม่สามารถกลับเข้าไปสุ่มได้ใหม่นะพอเราสุ่มไปแล้วนะฮะเราต้องรอเกาะใหม่นะฮะแล้วก็กลับมาสุ่มใหม่อีกรอบนึงแต่ว่าเราเนี่ยสามารถเก็บพวกดวงไฟทิ้งไว้ก่อนได้นะครับโอเคขาดไฟอีกสองอันทันปะเนี่ยทันเหอะนะฮะอีกนิดเดียวเองไฟไม่เกิดสักทีนะฮะไม่รู้จะทันหรือเปล่าอุ้ยนี่ไงตรงนี้ สองอันเอ้ยนิดนึงดิ <laughs> โอ้แล้วเกิดสักไกลเลยขาดอีกสองอันนะครับจะสามารถตีบวกได้แค่นิดเดียวเองเมื่อกี้อยู่แค่เอื้อมมือนะครับเกาะก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะฮะมาครับผมกลับมาที่เกาะเตานะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเปลี่ยนเป็นฉายา Tail Beast แปลตรงตัวสัตว์หางแหละนะประมาณนั้นกลับร่างเลยสุ่มผลที่สุ่มได้ปะอ่ายังสุ่มไม่ได้อีกสี่สิบหกนาทีมีผลอะไรรีบ้างดูหน่อยคิสึเนะคือไม่เข้าเลยนะครับแล้วก็ผลดีๆนี่แทบไม่ได้เข้าเลยอ่ะเออสต็อกนี่แบบโล่งเลยตรงไหนฉายานี่ปะเอ้ยอันนี้คอลเลอร์อ๋อนี่ไงนี่ไงฉายาไหนผมหาไม่เจอฉายาอุ้ยฉายาสุดท้ายเลย นี่ลองพิมพ์นี้ลองพิมพ์ดิ test test สวยมากเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะฮะฉายานี้อ่ะครับในตอนนี้นะฮะผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะไม่ถึงหมวกนักบินนะตีหลายตัวมากเลยกว่าจะได้นะครับตอนแรกนะผมใช้เป็นอันนี้นะเป็นผ้าพันคอนะครับสีเขียวนั่นเองซึ่งมันก็จะวิ่งประมาณนี้เลยนะฮะมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาเก็บเกจก่อนครับเก็บหางก่อนนิดนึงมาดูว่าผ้าพันคอนี้นะครับมันจะวิ่งเร็วแค่ไหนเรามาเปรียบเทียบนะครับกับตอนที่เราใส่หมวกนักบินเนี่ยเรียบร้อยฮะเกจเต็มแล้วนะครับตอนนี้วิ่งประมาณนี้นะฮะไม่รู้ว่ากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าพอเราเนี่ยใส่เป็นในเรื่องของหมวกนักบินนะครับเร็วจะจัดโมไอแม่งซอยขาไม่พักเลยโอเคลองแปลงร่างนะฮะ อ่ะแล้วลองใส่แบบผ้าพันคอนะครับผมใส่ผ้าพันคอแล้วก็วิ่งประมาณนี้นะฮะมันจะแบบเออพอที่จะมองเห็นขาทันนิดนึงนะฮะแล้วก็พอเราเปลี่ยนมาเป็นหมวกนะครับเฮ้ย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 โคตรเร็วอ่ะเนี่ยใช้เผ่ามิงด้วยไม่อยากจะคิดสภาพนะมันจะเร็วแค่ไหนนะฮะยิ่งเป็น วี สี่ นี่โอ้จบเลยนะครับฝนนี่เร็วที่สุดในเกม ในขณะที่โมไอกำลังหาเกาะหมาอยู่นะครับอยู่ที่เกาะลับเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นมาเฉยเลยนะซึ่งมันเกิดในตอนที่ไม่ต้องการซะด้วยคอยดูนะไอตอนที่ต้องการเนี่ยไม่ยอมเกิดนะครับในตอนนี้นะฮะดวงอาทิตย์นี่ใกล้ลงพื้นแล้วนะโอเคมาเราขี่เรือเลยโชคดีเรือยังไม่พังเมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นนะฮะว่าอยู่ดีเกาะลับมันเกิดเฉยเลยเกิดถูกเวลามากเลยนะฮะไอตอนที่ไม่ต้องการนี่มันเกิดบ่อยเหลือเกินนะไอตอนที่ต้องการนี้ไม่ยอมมาโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยขับเรือไปรอในเขตหกนะครับพี่เขตหกเดแต่ว่ามันจะเป็นแบบแถวแถวเขตหกนั่นเองนะฮะนิดเดียวนิดเดียวประมาณนี้ก็คือถ้าดวงอาทิตย์มันตกเนี่ยเราก็จะเข้าไปในเขตหกเลยนะครับคือมีหลายๆคนเนี่ยบอกว่าทำไมพอเข้าไปในเขตหกปุ๊บไม่เจอเกาะคิซึเนะก็คือบางทีคุณอาจจะเข้าไปเร็วเกินไปเนี่ยหรือไม่ก็ปกติผมเข้าไปมันก็เจอเลยนะครับมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะก็คือเมื่อดวงอาทิตย์ลงนะครับแล้วมันขึ้นว่า full moon เนี่ยเราก็เข้าไปเลยนะเออเราต้องเข้าไปตอนที่มันขึ้นว่า full moon นะครับประมาณนั้นมาเดี๋ยวผมเนี่ยเข้าให้ดูเลยเอาละใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวเท่านั้นเอ้ยไม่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 ยังไม่อยากเรือพังตอนนี้ว่ะโทษทีขอญาตหนีก่อนอุ้ยเรือจะพังเรือจะพังถอยหลังเต็มกำลัง งานอย่าอุ้ยเกาะรับเกิดเกาะปลอมนะเกาะรับปลอมโอ้ยโดนไหมเนี่ยเฉียวตูดที่ตอนนี้นะครับ full moon แล้วก็คือเราก็เข้าไปตอนนี้เลยนะฮะมาดูว่าจะเจอหรือเปล่าถูกที่ปะนี่ฮะเข้ามาแล้วนี่ไงเจอแล้วไวมากนะฮะประมาณนี้เลยนะครับก็คือเข้าไปตอนที่มันขึ้นว่า full moon นั่นเองกด touch เรียบร้อยเทพเจ้ามังกรต้องเก็บไฟนะฮะก็น่าจะรู้กันแล้วแหละนะครับว่าต้องเก็บเท่าไหร่คือที่ผมมาหานี่ก็ไม่ใช่อะไรนะครับผมจะมาตีบวกนะแล้วก็ลองมาเก็บเล่นๆนะครับเผื่อได้ริบบิ้นมาด้วยอีกอันนึงนะตอนนี้ได้มาอยู่ที่ประมาณเออสิบกว่านะครับนี่สิบสี่อันแล้วว่ะซึ่งหลังจากสุ่มเสร็จนะครับผมก็จะเก็บอีกสิบอันนะแล้วก็เอาไปตีบวกไปในเรื่องของ fog lamp นะฮะมันเงียบอ๋อนี่ไงเกิดละสี่อันเนี่ยพอแบบเรามาคนเดียวทำไมมันเกิดเยอะจังเลยครบแล้วเราไปสุ่มดีจะได้อะไรขอให้ได้ของเออได้รางวัลน่าจะได้ของซ้ำนะฮะถ้ามันขึ้นแบบนี้นะเก็บต่อครับเดี๋ยวนี้ หนึ่งอันเก็บให้ครบสิบอันนะครับผมก็จะเอาไปตีบวกเก็บยากเก็บเย็นแปลงร่างเลยแล้วกันมาสองอันเนาะสามอันเอ้ยหนึ่งอัน <laughs> เกิดสองอันโอ้โหแล้วเกิดอย่างน้อยขี้งกนะหลังๆมาขี้งกนะโอเคอีกแค่สองอันเท่านั้นนะครับอันนี้เอากลับบ้านได้ไหมเนี่ยสามารถเอากลับบ้านได้ปะถ้ากลับบ้านไปมันยังอยู่ปะเนี่ยน่าจะยังอยู่นะไอ้ลูกไฟเนี่ยมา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 อีกสองอันพอดีชึบเก็บหน่อยโอเคเรียบร้อยครับครบละป่ะเดี๋ยวเราเนี่ยกลับที่ Port Town เลยนะฮะแล้วก็ไปตีบวกมาดูว่าลูกไฟมันยังอยู่ปะลูกไฟยังอยู่นะฮะตามมาทำไมมาตีบวกเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนจะตีบวกต้องดูก่อน damage เท่าไหร่ตอนนี้ป้าบสองพันยี่สิบสามนี่ปีนี้เลยนี่หว่าตีบวกเลยครับผมปึ๊บเรียบร้อยโอ้ ลองดิ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าลอง skill ดิ อืม เท่าไหร่ อุ้ยสี่พันสอง สี่พันสองอันนี้ไม่ได้ใส่ฮาคินะลองใส่ฮาคิดีเดี๋ยวนะเฮ้ยมาไงวะเนี่ยตามมาเกิดจากนี่เลยเหรอโยนไปเลย เท่าไหร่ ห้าพันหนึ่งเก้าเผาแล้วก็ตายไปเนี่ย ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็น่าจะไม่มีอะไรมากเลยนะฮะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมโมไอกันนะครับใครที่ชอบโมไอก็ฝากกดไลค์ด้วยสักคนละทีเนี่ยโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ขอบคุณมากๆเลยครับแปลงร่างอัดหน้า